สวัสดีครับ ผมนายศุภวิทย์ เรนภักดี รหัสหนึ่งหกห้าสองศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสี่ครับ วันนี้จะมานำเสนอสรุปวิจัยครับ การวิจัยเกี่ยวกับอัลกอริทึมการขุดข้อมูลการบุกรุกตามค่าขั้นต่ำหลายค่าครับ บทนำนะครับ ขอโทษนะครับ เริ่มด้วยบทคัดย่อนะครับ ข้อมูลสนับสนุนขั้นต่ำเดียวแบบเดิม อัลกอริทึมการขุดมีปัญหาบางอย่าง เช่น มากเกินไป พื้นที่ถูกครอบครองโดยข้อมูลทำให้ไม่เพียงพอ ความถูกต้องของอัลกอริทึมซึ่งยากต่อการตอบสนองความต้องการในการพัฒนาของเวลานะครับ ส่วนที่หนึ่งบทนำนะครับ ด้วยการพัฒนาอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีใหม่นะครับที่ทันสมัยระดับการพัฒนาของเทคโนโลยีสารสนเทศ ก็เช่นกันได้รับการพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ต่อไปพัฒนาสังคมบูรณาการและประมวลผลอย่างมีประสิทธิผล ข้อมูลจำนวนมากมหาศาลและมั่นใจในความปลอดภัยของข้อมูล ประมวลผลอัลกอริทึมของการขุดข้อมูลบุกรุก ตามมีการเสนอระดับการสนับสนุนขั้นต่ำหลายระดับ ส่วนที่สองนะครับ การขุดข้อมูลบุกรุกขั้นบุกรุกขั้นต่ำหลายรายการนะครับ จะแบ่งเป็น A ครับ อัลกอริทึมการตรวจสอบหลายรายการที่พบบ่อยสำหรับข้อมูลการบุกรุกตั้งค่านะครับ คือนี่จะเป็นสูตรนะครับ แล้วก็เป็นการลำดับการนำการสนับสนุนขั้นต่ำชุดหลายรายการสำหรับกระบวนการขุดข้อมูล โดยที่ n คือตัวเลขของรายการในคอลเลกชันถ้ามีรายการ A ในคอลเลกชันและ A K รายการเป็นชุดรายการลำดับพิเศษสำหรับการสนับสนุนฐานข้อมูล R นะครับ และนี่คือ B นะครับ การเพิ่มประสิทธิภาพโครงสร้างของการขุดต้นไม้ ข้อมูลบุกข้อมูลการบุกรุกนะครับ จุดประสงค์หลักของการศึกษาครับเพิ่มประสิทธิภาพอัลกอริทึมการสนับสนุนขั้นต่ำหลายจุดคือการทำเหมืองข้อมูลการบุกรุกให้ทันเวลาและหลีกเลี่ยงความล้มเหลวที่อาจเกิดขึ้นในกระบวนการประมวลผลข้อมูลนะครับ เพื่อให้มั่นใจถึงความปลอดภัยของข้อมูลในกระบวนการทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ส่วน C นะครับ การนำเสนออัลกอริทึมขุดข้อมูลการบุกรุกไปใช้โดยอ้างอิงจากการสนับสนุนขั้นต่ำหลายรายการนะครับ ก็คืออัลกอริทึมการขุดข้อมูลการบุกรุกจะเกิดขึ้นกับจะเกิดขึ้นอยู่กับการสนับสนุนหลายขั้นขั้นต่ำหลายรายการนะครับ ในกระบวนการของแอปพลิเคชัน การทำเหมืองข้อมูลข้อมูลสำคัญในการบุกรุกจะต้องขุดก่อนถูกขุดก่อนด้วยการปรับปรุงโครงสร้างแผนสนับสนุนขั้นต่ำหลายไบนารีที่เทียบเท่านะครับ อันนี้คือรูปแสดงแพลตฟอร์มการขุดข้อมูลบุกรุกและแสดงแผนกระบวนการใช้งานของอัลกอริทึมนะครับ โดยอ้างอิงตามสนับสนุนหลายขั้นต่ำหลายรายการนะครับ หัวข้อสี่ต่อคือคุณลักษณะของข้อมูลบุกรุกได้รับการบันทึกอย่างมีประสิทธิภาพในแบบจำลองโครงสร้างต้นไม้เพื่อการสกัดนำมาใช้ในภายหลังนะครับ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการแยกแยะข้อมูลดั้งเดิม อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างข้อมูลสนับสนุนใหม่อย่างถูกต้องนะครับ ส่วนที่สามนะครับ เตียงและทดสอบการวัดนะครับ เพื่อตรวจหาผลกระทบเพิ่มเติมของอัลกอริทึมการขุดข้อมูลการบุกรุกโดยอาศัยการสนับสนุนหลายขั้นต่ำขั้นต่ำหลายรายการนะครับ จึงมีการทดสอบเปรียบเทียบเพื่อตรวจสอบผลกระทบของวิธีการให้ดียิ่งขึ้นนะครับ รายการที่เกิดขึ้นในกระบวนการขุดข้อมูลการบุกรุก ใช้เป็นพื้นฐานสำหรับการจัดสรรตัวเลขและการทำและการทำการทดลองตรวจจับเปรียบเทียบโดยเปรียบเทียบกับวิธีดั้งเดิม ในกระบวนการทดลองอัลกอริทึมตรวจจับข้อมูลที่เลือกโดยอิงตามผลลัพธ์ของการทำเหมืองข้อมูลบุกรุกที่ไม่ระบุตัวตนที่เกิดขึ้นจริงนะครับ อ่า นี่คือพารามิเตอร์มาตรฐานของทีมข้อมูลสนับสนุนมีบุกรุกนะครับ ดังนี้ครับ ส่วนที่สี่นะครับคือข้อสรุปนะครับ ภายใต้พื้นหลังของสภาพแวดล้อม ข้อมูลส่วนใหญ่ ข้อมูลขนาดใหญ่ครับอัลกอริทึมการทำเหมืองข้อมูลบุกรุกได้ การรับได้รับการปรับให้เหมาะสมเพื่อให้แน่ใจว่าสามารถตรวจจับและตรวจสอบความถี่คุณลักษณะ ข้อมูลการบุกรุกประเภทต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพในกระบวนการแอปพลิเคชันจริง ในกระบวนการขุดข้อมูลการบุกรุกแบบดั้งเดิม อัลกอริทึมการสนับสนุนขั้นต่ำเพียงครั้งเดียวทำให้พื้นที่การทำเหมืองข้อมูลใช้พื้นที่มากเกินไปได้ ได้มากเกินไปได้อย่างง่ายดาย ซึ่งไม่เอื้อต่อการรับรองความถูกต้องของการทำเหมืองข้อมูลนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาข้างต้นจึง จึงมีการเสนออัลกอริทึมการทำเหมืองข้อมูลบุกรุกตามระดับสนับสนุนขั้นต่ำหลายระดับมีการตั้งค่ารายการข้อมูลที่แตกต่างกัน และดำเนินการประมวลผล การแปลงไบนารีที่เทียบเท่ากับที่เทียบเท่ากันเพื่อสะท้อนคุณลักษณะและความถี่ของการทำเหมืองข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับวันนี้ผมจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ